ไม่อยากเป็นฆาตกรโอ้นะครับผม วันนี้เราจะมาเป็นฮันกันฮะ ซึ่ง เอฟ ดี ก็ได้ไป ซื้อตัวใหม่มาเรียบร้อยฮะ อันนี้ อันนี้ตัวเก่าป่ะ ไม่ใช่ อันนี้ เอฟ ดี ก็ไปซื้อตัวละครมาแล้วนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ เป็นนักมายากลครับ มี stamina ทำไมเกมต้องมี stamina วะ ไม่เข้าใจ กูเห็น
คิดว่ามึงเจ๋งนักใช่มะ
กูแค้นอ่ะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เออ เป็นไง เอาเอา เออ
ไอ้ร่วมงานกินดองสมน้ำหน้าเจ้าของไอ้มันสาแก
เออ นี่ดับแล้วครับผม
I'm fast as fuck, boy.
ชอบวิ่งกันครับตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องดักไว้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวละครดักและซับได้นะฮะ หรือเปล่าวะ เอฟ ดี ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ลองลองเล่นไปกันดูฮะ นี่ วางไว้ดักไว้ครับ ดักไว้ครับผม เราต้องเล่นดักนะฮะ เราเล่นกับเพื่อน แล้วกูจะมีทางเล่นคนเดียวเด็ดขาด เพราะกูเล่นแล้วกูแค้น
เสร็จกูแน่
เออ เป็นไง อืม
No one can hide from my ghost toy.
อืม ความรักที่มีให้กันและกันไงครับผม อันนี้ เราต้องช่วยเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไป ค่อยๆไป อืม ร่ายมนต์ อ้าว